ทรงพระเจริญ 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 ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับ และลำดับต่อไปนะครับ จะกล่าวถึงความร่วมมือในการร่วมกันจัดกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติ Walk Run Bike Fighting Stroke นะครับ ลำดับแรกนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรียนเชิญท่านรองนายกครับ
เรียนคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ ท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดกระทรวง ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ท่านเลขาธิการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ภาคีเครือข่าย ผู้สนับสนุนโครงการ สื่อมวลชน ตลอดจนผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่าน ตลอด เก้า ปีของการจัดกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ ได้ทำให้ผู้คนจำนวนมากหันมาใส่ใจสุขภาพ ด้วยการออกกำลังกาย อีกทั้งยังเป็นการเผยแพร่ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมองให้เกิดขึ้นทั่วประเทศอีกด้วย ในฐานะตัวแทนของกระทรวงมหาดไทย ผมมีความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้ สำหรับข้าราชการและบุคลากรทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ถือว่าท่านได้ทำหน้าที่ ของข้าราชการคือการเป็นแบบอย่างที่ดี เพราะการออกกำลังกายนั้นเป็นพื้นฐานของความแข็งแรงที่เป็นต้นทุนสำหรับศักยภาพของมนุษย์ หากคนไทยในประเทศแข็งแรง ประเทศชาติก็จะแข็งแรงตามไปด้วย กระทรวงมหาดไทยพร้อมสนับสนุนและมีส่วนร่วมเสมอในกิจกรรมที่มีคุณค่าเช่นนี้ ขอขอบพระคุณคณะผู้จัดงาน ผู้ร่วมงานและสื่อมวลชน ที่จะได้เผยแพร่สาระสำคัญของงานนี้ ให้คนไทยได้มีสุขภาพดี ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองและโรคอื่นๆที่ป้องกันได้ด้วยการออกกำลังกาย ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยมากเลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับเรียนเชิญคุณหมอครับ
ท่านประธานในพิธี ท่านคณะรัฐมนตรี คุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์ ท่านกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านเลขามูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ภาคีเครือข่าย และพี่ๆน้องๆผู้รัก การออกกำลังกายที่ เคารพทุกท่าน ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ในนามของกระทรวงสาธารณสุข ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้มีส่วนร่วมในงานนี้ทุกท่านทุกคน ที่พวกเราจะมีเป้าหมายในการทำเวลา ทำเวลาตรงนี้ ไม่ใช่เป็นการวิ่งครับ สี่ชั่วโมงสามสิบนาที คือเวลานาทีทองของชีวิต ของพี่ๆน้องๆพวกเรา ที่จะปลอดภัยจากอัมพาตอัมพฤกษ์ ถ้าพวกเรา ช่วยกันรณรงค์ป้องกัน ช่วยกันกระตุ้นไม่ให้พวกเราทุกคนต้องไปใช้เวลาสี่นาทีทองนี้ เพื่อให้เข้าถึงสถานบริการ อันนั้นคือผลสัมฤทธิ์ที่เรามุ่งหวังที่สุด แต่เมื่อมีอาการ สี่นาทีสี่ชั่วโมงสามสิบนาทีเป็นเวลานาทีทองที่พวกเราต้องถึง โรงพยาบาลหรือถึงสถานที่ในการตรวจค้นวินิจฉัยและรักษา ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ภายในสี่นาทีสาม สี่ชั่วโมงสามสิบนาที ถ้าเรา นำพาพี่ๆน้องๆพวกเราที่ปีหนึ่งนะครับหนึ่งแสนคน ที่ประสบปัญหาเรื่องนี้ที่เป็นหลอดเลือดสมอง สี่ หนึ่งแสนคนนะครับ แปดหมื่น คนเกิดจากสาเหตุการตีบจากการอุด อีก สองหมื่น คนเท่านั้นที่เกิดจากการแตกของหลอดเลือดสมอง เพราะฉะนั้นถ้าเขาเรารักษาได้ทันท่วงที เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดที่ผมเองในนามของผู้ที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกแหล่ง การรวมใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นในปีนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะช่วยกัน เพื่อรักษาเวลา สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีนี้ และที่สำคัญครับ กิจกรรมนี้ไม่คงเฉพาะเกิดขึ้นในวันนี้ เราต้องการให้เกิดขึ้นทุกวัน หกสิบเจ็ด ล้านคน ขอเพียง หกจุดเจ็ด ล้านคนวิ่งทุกวันนะครับ เราจะสามารถป้องกัน สี่ นาที สามสิบ นาทีได้ ผมต้องขอบพระคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ดูแล ทำให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ขอบพระคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ทุ่มเทเสียสละ ขอบคุณภาคีเครือข่ายปีหน้า